บินดีเด้นี่ ครับผมมันหมานนะ
ได้ราคาอยู่
ไม่ได้เลย
นะครับเอาไฟกลับเข้าบ้าน พยายามดึงหางออกมาด้านขวาเนี่ยนะครับดึงหางออกมาด้านขวานะครับ ให้บั้งไฟสปีดขึ้นไปได้ บั้งไฟสะพานเปลี่ยนไปทางขวา โอ้ย ลงไปพัน
เชิญเชิญอ่า ไฟสภานะครับ อ่าเป็นเป็นทั้งวิธีนะครับ คุณทีมงานครูครูจูอาจารย์นะครับ มาลอง จะได้ว่าล่ะ โอ้ คุณตาจองคิวไว้แต่เมื่อวานนะครับรองจำปาจุลเสนนะครับ จะพึ่งเป็นไทยคีรีนะครับ มาน้อมการเรื่อง ประกอบสานุยันนะครับ ประภาสายเสมานะครับ ปานงสีหินนะครับ นั่ง รวบรวมเงินบังไฟก็ซื้อบังไฟบางหนีราคา เจ้าเย้านะครับ มาให้พี่พี่พี่น้อง อ่าเป็นกันมานั่นนะครับช่วยกันนะครับ เออเรื่องเกินบ่ขึ้นบ่ว่านะ
อย่าลืมหัวเขาเด้อ เอากล้วยกับเงี้ยเงี้ยเอาเหมือน
สมใจปอง นะครับนอน
ท่อสามบางแรกณ
ลงแดงลงจงเจ้าขวาจะมาสภาพ
บ้านหนองถม สร้างแม่น
จงโศกจงหมานสามสองหนึ่งไป
อ้าวแตก
ของแท้ของแท้ อย่าดันเข้าไปลังเมฆนะ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วไหน
ผ่านเข้าไปลังเมฆเรียบร้อย
มันมีรายเรียบร้อยเนาะ
ไปแล้วเขาลังเมฆไปเลย
เบิ่งได้ครับพี่น้อง
บินดีเด้อนี่ ครับผมมันหมานเด้อ ผ่านทุกราคา
ผ่านไปบ่ได้เนาะอีพลอยแม่เอ้ย